คลื่นยักษ์หายนะสึนามิ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คลื่นยักษ์พัดถล่ม หก จังหวัดภาคใต้ ภูเก็ต พังงา ระนอง กระบี่ ตรัง และสตูล และได้ฆ่าชีวิตคุณพุ่ม พระโอรสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ และพี่น้องชาวไทยจำนวนมาก ส่งกลิ่นรุนแรงคลุ้งทั่ววัดย่านยาว และเมืองตะกั่วป่า คลื่นยักษ์สึนามิพัดเรือตรวจการต่อ แปดหนึ่งสาม น้ำหนักกว่า หกสิบ ตัน ขึ้นมาบนชายฝั่ง ขึ้นมาห่างจากชายฝั่งประมาณ สอง กิโลเมตร ต่อมาหาดบางสักได้ทำอาคารหลบภัยให้กับชาวบ้าน และยังมีศาลพ่อตาสามพัน เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมอแกน ว่ากันว่าพ่อตาสามพันเป็นผู้นำชนเผ่าของชาวมอแกนนั่นเอง เวลาผ่านไปจากวันนั้นถึงวันนี้ คนไทยไม่เคยลืมเหตุการณ์ครั้งนั้นได้เลย และคลิปหน้า Arissเล่าเรื่องจะพาไปชมเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ